สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและผู้ค้าทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวพรรัตน์ทองเลิศ พนักงานวิเคราะห์กลยุทธ์จัดหาบริษัทปตทจำกัดมหาชน รับหน้าที่มาบรรยายในหัวข้อการขอรับซื้อเอกสารจัดซื้อจัดจ้าง และการยื่นซองข้อเสนอและราคาผ่านระบบ PTT Bid Submission ค่ะ ดิฉันเชื่อว่านะคะผู้ค้าหลาย ๆ ท่านในที่นี้นะคะ อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับภาพ พี อาร์ อันนี้นะคะ ภาพประชาสัมพันธ์ที่เราส่งผ่านทางอีเมล PTT Vendor นะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็อาจจะสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ เจ้าระบบ PTT Bid Submission นี้เนี่ย มันคือระบบอะไร มีไว้ทำไม แล้วก็ใช้งานอย่างไร ซึ่งวันนี้ล่ะค่ะ เราก็จะมานำเสนอนะคะ สั้น ๆ ง่าย ๆ นะคะ ภายใน สิบ นาทีนะคะ ให้พวกท่านได้รู้จักกับเจ้าระบบ PTT Bid Submission นี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะต้องขอเล่าถึงที่มานะคะของการพัฒนาระบบ PTT Bid Submission นะคะ ซึ่งมันก็เกิดมาจากการที่ปตทของเรานะคะ ได้รับฟัง feedback นะคะ แล้วก็ข้อเสนอแนะจากผู้ค้าผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามในงานสัมมนาประจำปีแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น call center นะคะ หรือแม้ว่าผู้ค้าบางท่านนะคะ ที่แอบกระซิบมากับพนักงานจัดหานะคะถึงเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างของปตทนะคะ ให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะเสียงส่วนใหญ่ของผู้ค้านะคะ ผู้ค้าก็จะบอกว่า เอ่ออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือผู้ค้า ไม่สะดวกที่จะเข้ามาทำธุรกรรมด้านการจัดซื้อจัดจ้างกับปตท ณ ที่ทำการปตท และในเวลาทำการ เพราะอะไรคะ เพราะว่าผู้ค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะมีออฟฟิศที่อยู่ไกลนะคะ อยู่ต่างจังหวัด เวลาเดินทางเนี่ยก็ต้องใช้ทั้งเวลานะคะ ขับรถมาอ้าวใช้น้ำมันอีกนะคะ ก่อนจะมาถึงปตทเอาหิวข้าวแวะข้างทางอีกนะคะ ก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะ ก็เลยมันก็จะเป็น pain point ที่ผู้ค้าเนี่ยรู้สึกว่าแบบ อืมเราก็อยากจะทำธุรกิจนะคะ ทีนี้พอต้องใช้เวลา take time เยอะๆ เราก็จะว้าวุ่นเลยนะคะะต่อมานะคะ นอกจากความว้าวุ่นเรื่องของการใช้เวลาแล้วเนี่ย ก็ยังมีช่วงเออเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ผู้ค้าสายสุขภาพทั้งหลายนะคะ ก็อาจจะมีความเป็นห่วงนะคะว่าเอ้ยให้ฉันเดินทางเยอะๆ ให้ฉันไปสัมผัสนู่นสัมผัสนี่เนี่ย มันก็เสี่ยงอันตรายเนาะนะคะอ่ะเราก็เก็บ point ตรงนี้มานะคะแล้วก็ยังมีผู้ค้านะคะที่เป็นสายรักโลกนะคะ บอกว่านี่ปตท เออช่วยลดกระดาษหน่อยนะคะ เวลาจัดซื้อจัดจ้างกับปตททีนะคะ แบกกระดาษมาเป็นลังๆเลยแบบ ขอให้ลดกระดาษหน่อยได้ไหมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็รับฟังเสียงจากผู้ค้าทุกท่านนะคะ ก็เลยพัฒนามาเป็นเจ้าระบบ PTT Bid Submission ตรงนี้นะคะ ซึ่งเจ้าระบบนี้นะคะ พูดง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือเป็นระบบที่เอาไว้สำหรับขอรับหรือว่าซื้อแบบแล้วก็ยื่นซองออนไลน์นะคะ จากเดิมที่ท่านจะต้องเดินทางมาทำธุรกรรมที่ปตทนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าทำผมหรือว่าอะไรอีกแล้วนะคะก็สามารถที่จะกดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ทำรายการได้เลยง่ายๆเลยนะคะซึ่งมันก็จะทำให้ทุกท่านนะคะลดเวลาการทำงานลงนะคะสะดวกสบายรวดเร็วแล้วก็ข้อมูลก็ปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีการเก็บข้อมูลไว้ในระบบอย่างดีเลยนะคะซึ่งก็จะทำให้ทุกท่านนะคะมีการมีได้ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงลดการใช้กระดาษอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าเจ้าระบบ PTT Bid Submission เนี่ยมีกี่ฟังก์ชัน อันนี้ต้องตั้งใจฟังนะคะเพราะว่า มีออกข้อสอบอ่าบอกไว้ก่อนใบ้ไว้ก่อนนะคะระบบ PTT Bid Submission ของเรามีสองฟังก์ชันด้วยกันนะคะฟังก์ชันแรกนะคะสำหรับการขอรับหรือซื้อแบบ นะคะ และฟังก์ชันที่สองนะคะก็คือฟังก์ชันของการยื่นซอง ข้อเสนอและราคาผ่านระบบนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันทีละฟังก์ชันนะคะ อยากให้ทุกคนหายใจลึกๆนะคะตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นทำธุรกรรมกับปตท.ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ามาที่ ฟังก์ชันแรกนะคะเป็นฟังก์ชันของการขอรับซื้อเอกเอ่อขอรับเอกสารจัดซื้อจัดจ้างนะคะขอรับคืออะไรขอรับก็คือ ให้ฟรีไปเลยไม่ต้องเสียตังค์มาดาวน์โหลดไปได้เลยนะคะวิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ค้าที่เป็น พี ที ที วี เอ็ม อยู่แล้วนะคะก็ล็อกอินเข้ามาในระบบ พี ที ที วี เอ็ม นะคะจากนั้นก็เลือกไปที่เมนู PTT Bid Submission นะคะจากนั้นก็กดเข้าไปเลือกงานที่เราสนใจแล้วก็ดาวน์โหลดแบบออกจากระบบได้เลยนะคะง่ายๆเพียงปลายนิ้วคลิกเท่านั้นเองนะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะถ้าจะเรียกก็คือเป็นเอ่อ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นเรื่องของการขอซื้อเอกสารจัดซื้อจัดจ้างนะคะซึ่งวิธีการเข้าสู่ระบบนะคะแล้วก็วิธีค้นหางานเนี่ยจะสังเกตว่าเหมือนกับแบบแรกเลยนะคะ แต่ว่าโทษค่ะ แต่ว่าจุดที่แตกต่างนะคะก็คือในเรื่องของการซื้อแน่นอนค่ะเราต้องมีการใช้เงินนะคะการใช้เงินเนี่ยซึ่งเราก็จะมีการให้ชำระเงินผ่านผ่าน คิว อาร์ Code นะคะก็คือเมื่อท่านเลือกแบบที่ท่านสนใจได้แล้วเนี่ยภายใต้ใต้แบบฟอร์มก็จะมี คิว อาร์ Code ท่านก็สแกนนะคะแล้วก็โอนเงินเข้ามาที่บัญชีของปตท.จากนั้นนะคะก็แนบสลิปใบเสร็จโอนเงินนะคะเข้ามาในระบบระบบนะคะพร้อมทั้งกรอกรายละเอียดของการออกใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับภาษีนะคะตรงนี้ท่านก็จะเลือกได้ว่า จะเลือกให้เราเนี่ย ส่งใบเสร็จรับเงินหรือว่าใบกำกับภาษีให้ทางไปรษณีย์หรือว่าท่านจะมารับเองที่ปตทอันตรงนี้ก็เลือกได้นะคะก็กรอกข้อมูลเสร็จกด submit เข้ามานะคะพอ submit เข้ามาเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานการเงินปตทนะคะที่หลายๆท่านที่เคยทำธุรกรรมกับเราก็จะบอกว่าฉันหลงทางประจำเลยเวลาเดินจากจัดหามาการเงินฉันงงมากเลยนะคะต่อไปถ้าใช้ระบบนี้เราก็จะงงน้อยลงนะคะเพราะว่าเราจะจ่ายเงินกันผ่านระบบนะคะก็คืออ่ะการเงินก็จะตรวจหลักฐานนะคะแล้วก็ออกใบกำกับภาษีแล้วก็ใบเสร็จรับเงินให้ท่านนะคะจากนั้นการเงินเนี่ยก็จะแนบ ตัวสำเนาใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีนะคะเข้าไปในระบบแล้วจะมีอีเมลแจ้งเตือนไปยังท่านนะคะว่าโอเคเราตรวจเราตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราก็ออกใบเสร็จให้ท่านแล้วท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะทั้งเอกสารทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบนะคะหรือว่าประกาศเชิญชวนรวมถึงสำเนาใบเสร็จรับเงินด้วยนะคะซึ่งการที่ท่านขอรับแล้วก็ขอซื้อแบบสำเร็จแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าผู้ค้าก็จะมีสิทธิ์ในการยื่นซองกับปตทนะคะ ซึ่งพอมีสิทธิ์ยื่นแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงคะ เราต้องเตรียมเอกสารนะคะเตรียมยังไงนะคะเราก็มีฟังก์ชันนะคะก็คืออ่ะล็อกอินเข้ามาเหมือนเดิมนะคะเลือกไปที่เมนูเป็นการยื่นซองนะคะ การยื่นซองนะคะตรงนี้ก็คือหลังจากที่ท่านซื้อแบบแล้วท่านได้สิทธิ์ยื่นซองแล้วเนี่ยท่านสามารถเข้าไปในระบบเพื่อที่จัดจัดเตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะคะในระบบก็จะมีเป็นกล่องๆให้ท่านอัปโหลดเอกสารนะคะว่าเอองานเนี้ยจะต้องใช้เอกสารอะไรท่านก็ไปเตรียมอัปโหลดไว้นะคะแล้วก็กด save ไว้ก่อนนะคะยังกดส่งไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะว่าระบบของเราเนี่ยออกแบบให้มีความโปร่งใสนะคะปุ่ม Submit นะคะจะสามารถ Active ได้ก็ต่อเมื่อถึงวันที่กำหนดไว้ในเอกสารเชิญชวนให้ยื่นซองนะคะหลายท่านก็อาจจะคิดว่า เอ้ยแล้วถ้าเกิดฉันเตรียมไว้นานๆแล้วฉันลืมล่ะทำยังไงไม่ต้องกลัวลืมนะคะเพราะว่าทางระบบของเราเนี่ยก็มีอีเมลแจ้งเตือนนะคะในวันที่ถึงเวลายื่นซองนะคะก็จะมีอีเมลสองฉบับส่งถึงท่านนะคะฉบับแรกก็คือฉบับที่แจ้งเตือนตอนที่เริ่มการยื่นซองนะคะเขาก็จะมีอีเมลส่งออกไปบอกว่าเอาถึงเวลาจะยื่นซองแล้วนะให้เข้ามาทำงานให้ทำเข้ามาทำรายการด้วยนะคะและอีกฉบับหนึ่งเป็น Final Call นะคะก็คืออีเมลเนี่ยจะส่งออกไปก่อนที่จะหมดเวลายื่นซองหนึ่งชั่วโมงนะคะซึ่งนะคะถ้าผู้ค้า ติดตามอีเมลนะคะผู้ค้าก็จะไม่พลาดในการที่จะยื่นซองกับเราอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งพอหลังจากที่ถึงเวลาแล้วเนี่ยกดปุ่ม submit ได้แล้วเนี่ยนะคะ เอ่อก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนจากระบบเหมือนกันนะคะว่าเราได้รับเอกสารของท่านแล้ว อันนี้ท่านก็จะสบายใจได้ว่าโอเคการยื่นซองสำเร็จนะคะ ซึ่งหลังจากที่ยื่นซองสำเร็จแล้วเนี่ย process ของเอ่อการทำงานออนไลน์ก็จะจบลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นขั้นตอนของการพิจารณาผลนะคะ การอนุมัติจัดซื้อจัดจ้าง การประกาศผลผู้ชนะ แล้วก็เชิญเชิญลงนามในสัญญานะคะ ก็จะเป็น manual เหมือนเดิมนะคะ ท่านจะต้องเดินทางมาลงนามในสัญญาที่ปตทเหมือนเดิมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับ ระบบ PTT Bid Submission ของเรานะคะก็ไม่ใช่ว่าปตทเนี่ยจะใช้ Bid Submission ทุกงานนะคะ มันก็แล้วแต่หน่วยงานจัดหานะคะ แล้วแต่ประเภทงานว่าเเขาจะกำหนดให้ใช้แบบ ยื่นยื่นซองหรือว่าขายแบบอะไรผ่านช่องทางไหน ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ค้าทุกท่านค่ะ ที่จะต้องศึกษารายละเอียดในเอกสารเชิญชวนให้ดีนะคะ ว่าเขาให้ยื่นผ่านช่องทางไหนนะคะ เอาละค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ เราขายของกันอีกนิดเดียวนะคะสำหรับ PTT Bid Submission ของเรานะคะ สามารถที่จะรองรับเกือบทุกประเภทการจัดหาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาเชิงพัสดุหรือว่าเชิงพาณิชย์นะคะ จะมียกเว้นอยู่เพียงแค่งานจัดหาที่เป็น e-market กับ e-bidding ซึ่งตรงนี้เนี่ยกฎหมายบังคับว่าจะต้องทำในระบบ อี จี พี เท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่ call center นะคะ หรือว่าอีเมลเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าฉันสงสัยตอนนี้ฉันต้องการถามตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่หน้าบอร์ดหลังงานเลิกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณพรรัตน์ทองเลิศเป็นอย่างสูงนะคะ